มาทีนี้จะเลือกปู
อันนี้เรานี่เรานี่กิน
เห็นหน่อยเจอร้านปูละ ปูม้าตัวเบลอ ก็จะเอาเอาปูอะไรปูเนื้อ
สามร้อยห้าสิบหรือสองร้อยห้าสิบ
ต้องถามแม่ค้าว่าอันไหนเขา
อันนี้เราไม่ต้องแวะเราไปเลยนะ
เออไม่ไปละเจอเจอปูละ
อันนี้กับอันนี้มันสามร้อยมันต่างกันยังไงพ่อค้า
อันไหนครับ
อันนี้
เก๋อันนี้เท่าไหร่
เออกับอันนั้นมันมันต่างกันยังไงหรือตัวมันใหญ่
มันต่างกันคือมันพวกนี้มันตกไซส์มีกล้ามเดียวบ้างตัวเล็กบ้างนี้ครับ
โอ
อัน้นี้มันจะตัวแบบเสมอกันเห็นไหมครับ
ที่ที่ ที่เลือกคือว่าอยากได้เนื้อแน่น
แน่นตรงนั้นแน่นหมดแล้วค่ะ
อ๋อแน่นรับประกัน
อันนี้แน่น
ๆใช่ไหม
รับประกัน
รับประกันเนื้อ
ไม่ใช่พูดถึงอันนั้นอันอันนี้เราเอาไปตำ
ใช่
อ๋ออันนี้คือมัน
ส้มตำ
มันแค่ว่า ไอ้
กล้ามหักมาก
กล้ามหักบ้างอะไรใช่ครับมันก็เลยตกตก
กล้ามหักอะไรก็มันเลยราคา เอาอันนี้เอาเอาเอาเท่าไหร่ไปหน่อย เอานี่ก็ได้เพราะว่าลูกชายไม่ซีเรียสมัน
เอาไหนที่มันมีกล้าม
ก็เนี่ยกล้ามกล้ามใหญ่มาก
เออ จะได้
กันแน่นตัว
เล่นตัวเนาะ มันมันมันพิการหน่อยหนึ่ง
ถ้า ถ้าตัวผู้อ่ะ
วันนี้ออกมาล่าปู
ถ้ามันแข็งถ้ามันแข็งเนี่ยได้
กล้ามอย่างนี้มันก็
แม้เป็นตัวเมียไม่มีไข่ไข่น้อยบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ก็เลยจะไม่ดูขายไม่เลย กล้ามลูกชายชอบกินกล้ามใหญ่ๆ มันไม่ซีเรียส
อะไรเป็นๆนี่เท่าไหร่อ่ะพ่อค้าไอตัวเล็ก
เป็นเป็นมีเท่าไหร่เก๋สี่ร้อย
ไม่ใช่ตัวเล็กนี่นะ
เป็นแบบปูม้า
แปดจ้ะสองแปดสองแปดได้ไหมจ้ะ
ตัว
สองแปดอันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์
มันก็ตาม
เรากินอย่างเงี้ยดีกว่าเพราะว่าปูมันตายแล้ว
ใช่
มันเป็นมานั่นแหละ
เป็นมากนะครับ
อ่ะเอาดู
มันเป็นด้วยกันเนี่ยแล้วไม่รู้จะได้หรอ
ยาย ทำไร ทำไรคะ
ไม่เคยเนื้อ
เลือกตัวนี้
อ๋อ
ข้าวข้าวอะไรเปล่า ซื้อมะละกอก่อน
มาซื้อที่นี่ไม่ผิดหวัง
แม่ก็จะซื้อมะละกอกันนะ
แม่ค้ามีมีมีพริกขี้หนูเม็ดเล็กไหม ตังค์หนูไปซื้อพริก
มันเมื่อกี้อะ ตอนตอนอยู่
แม่แม่ หาแม่แครอทหมดแล้ว
แค่เราตัวอย่างซื้อมาเถอะ
อ๋อแครอทหมดแล้วเมื่อวานหยิบมาแล้ว
ไอ้นี่เอาพอเรียงเนี่ยโลเนี่ย
ซื้อพริกก่อน
มีตั้งกล้องด้วยนะ มันเกินแล้วแหละแต่เราเห็นมันสวยเราก็เลือกเยอะ
ปูม้าวัง รับประกันความอร่อย
อืม มาซื้อบ่อยนะเนี่ยซื้อกับยายยายก็ขาย
ทำปู ทำปูไข่ดอง
อ๋อที่ทำส่งร้านอาหารนั่นใช่ไหม
ใช่ครับส่งด้วยขายด้วย
เออ
ไอ้ลาวสั่งกับปูด้วย
ปูแต่ว่าเขาเอา
อันนี้ปูม้าโลสองครับ
ได้ได้
อันนี้ปูไข่ โลห้าร้อยแปดสิบ
ไข่
รับประกันไข่ครับ เดี๋ยวให้ดูไข่สีเริ่มนี้เลย
ดูไข่ปูที่นี่มันเนี่ยไม่ต้องบอกไปแล้ว
ไข่ต้มแบบนี้เลย
อ๋อนี่อันนี้อันนี้
อันนี้ปูไข่ดองน้ำปลาครับ
อ๋อดองแล้ว
แพ็คเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ใช่ สองร้อยห้าสิบครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
แล้วมีน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มให้ด้วย
ง่าย ไม่ต้องไปยำเลยไม่ต้องเสียเวลา
มีซีฟู้ดให้ราดทานได้เลย
อันนี้อันนี้ยำอันนี้ดองแล้วค่ะ
อ่า ง่ายๆ
กี่ตัวสองตัวเห
เนี่ยแข็ง
สองตัวครับ
รอ ถ้าเราซื้ออย่างนี้มันก็โลนึงกี่ตัว
โลนึงประมาณห้าตัวแต่ เวลาไปทำ
มันก็ห้าตัวเองมันก็ไม่ต่างกันหรอก
อันนี้น้ำมันคือใช้ได้ไหม
ใช่ครับ เป็นน้ำปลาได้ครับ
อืม
น้ำปลานี่ถ้าละลายแล้วไปผัดกับกะหล่ำปีได้
แค่นี้แหละพอดีกินเดียวไม่ต้องไปกินเยอะ สองร้อยห้าสิบ ตัวเนี่ยประมาณโลหนึ่ง
ในนี้มันต้องประมาณ
ประมาณห้าตัวโลครับ
ห้าตัวโลเพราะว่านี่มันสองตัวนะเหมือนกัน
นี่เขาทำให้แล้วเราก็ต้องแกะ
ไม่ต้องไปเสียเวลาทำเลย นั่นแหละ
ไข่ ไข่มีเนาะ
อืม
เออแค่นั้นแหละก็ค่ะ
อันนี้เห็นไข่เลยชัด
เออเห็นชัดๆเลย
อ่าปลาหมึกมีไหม
ๆปลาหมึกไม่มีครับ
ไม่มี เอาแค่นั้น
ที่รถก็เคยมีขายนะปลาหมึก
เหลือแค่เสียดาย ไปเจอไปซื้อที่นั่นก่อนวันนั้นนะนะโลนี้ก็เสียดายแล้วโลนึงที่สองโล
เก๋มีปลาหมึกว่าที่รถที่รถอ่ะ
มีไหม
แล้วปลาหมึกอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอาปูกล่องนึง
เขาสั่งปลาหมึก ตัวใหญ่ๆหมึกกล้วยหมึกผัดผัดกะเพราอ่ะ
ปลาหมึกกระดองหรือปลาหมึกอะไร
ได้ปูกี่ไซส์
สี่ตัว
ไซส์ไหนไซส์นี้
อืมเอาทีมใหญ่ๆมีสามตัว ทีมก็เป็นกินยากนะแต่แต่พอดีผู้ชายก็คือขาที่หลุดใช่ไหม ถ้าอย่างนี้เต็มร้อย
ยายหน่อยมาดูปู ไซส์เนี่ยสามร้อยห้าสิบ
ล้างอะไร
ม้าโลสอง ใช้แบบเนี้ยส่วนใหญ่ร้านอาหารจะใช้แบบเดี๋ยวนี้เขาอบวุ้นเส้นก็ใส่ปูตัวนึง
ปูนี่เท่าไหร่โลนึงป่ะ
ใช่ใช่
ปูนี่โลนึง
ปูนั้นโลนึงสองร้อยห้าสิบ
โอ้โหแพงนี้มาแบบใหม่ๆเลย
อืมเราไปซื้อเมื่อกี้สองเอ้ยร้อยหกสิบ
พันกับเจ็ดสิบค่ะ
ช้อนแถมแบบ
นะตอนนั้นนะตอนนะ
ไม่ใช่นะแบบพี่ก็ได้นะ
เนี่ยไปถึงก็กินได้เลยไม่ต้องไปเสียเวลาทำ
ใช่ครับน้ำปลาเก็บไว้ผัดกับกะหล่ำปีอะไรได้นะ
อ๋อ
ไม่ใช่น้ำปลาธรรมดาใช่ไหม
อันนั้น ใช่ครับอันน้ำปลากวนครับ
นี่แถมนี่แถม สองร้อยห้าสิบ
ใช่
อ่าได้ละ
กุ้งแช่น้ำปลาก็มีนะครับเจ็ดสิบบาท
โอ้โหไม่ใช่น้ำปลา
ใช้กุ้งแช่บ๊วยธรรมธรรมชาติ
ไอ้กุ้ง
อ่า
กินบ่อย
นะครับ
กุ้งกินบ่อยอยู่
อืมกินบ่อยมากพอดีหลานมันเราลาดลีมาบางทีมันกุ้งอันนั้นแหละ
ได้ละ ไปละทีนี้ไปละขอบคุณ
กุ้งเกษตรไดนาไมต์ครับ
กุ้งที่มาบ่อนะ
ค่ะขอบคุณที่ดูนะคะ
ใช่ครับ ของผมจะใช้เป็นกุ้งกุ้งธรรมชาติ
ของกุ้งธรรมชาตินี่ของอันนั้นมันกุ้งบ่อเลี้ยง
ใช่ครับใช้บ๊วยธรรมชาติ